สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ต่ออีกนิดนะคะสำหรับวิธีการใช้งานบน Google Drive นะคะ พอดีเห็นเอกสารใน Google Drive ที่เป็นเอกสาร pdf นะคะ ก็เห็นว่ามันมีเยอะแล้วก็น่าจะลองเอาขึ้นออนไลน์บนเว็บบล็อกของตัวเองดูนะคะ เป็นหนังสือธรรมะเลย ก็ก็เลยวันนี้เอามาแชร์วิธีการนะคะ ที่จะเอาเอกสาร pdf บนเว็บฝากไฟล์ที่ Google Drive เพื่อที่จะเอาไปวางใน Blogger นะคะ ก็ขั้นตอนแรกก็เหมือนเหมือนกับการนำรูปภาพแล้วก็วิดีโอหรือว่า เอ็ม พี สาม นะคะ ที่จะเอาไปแชร์บนเว็บบล็อกเว็บไซต์หรือเว็บบอร์ดก็คือต้องตั้งค่าการแชร์ก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเอกสารสมมุติว่าจะจะเอาเอกสารตัวนี้ไปแชร์นะคะ ก็เลือกเลือกที่เอกสาร pdf นะคะ ตั้งค่าแชร์นะคะ ให้สังเกตว่าการตั้งค่าแชร์ตรงนี้ต้องผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนสามารถค้นหาและดูได้นะคะ โดยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ขึ้นสถานะแบบนี้นะคะ คุณสามารถที่มาตั้งค่าขั้นสูงนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเปลี่ยนเลือกเป็นเปิดสาธารณะทางเว็บนะคะ ถ้าคุณเลือกเปิดสาธารณะทางเว็บแล้วข้อความตรงนี้จะบอกว่าสาธารณะทางเว็บผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนสามารถค้นพบและดูได้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือให้ให้สามารถที่จะแชร์และเอาไปวางบนหน้าเว็บบอร์ดเว็บไซต์หรือเว็บบล็อกได้นะคะ เอาละคุณตั้งค่าตรงนี้เสร็จก็จะได้ลิงก์นะคะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่จะเอาไปแชร์ คัดลอกลิงก์นี้เก็บไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็เสร็จสิ้น เปิดหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าต่างเช่นเดิมนะคะ ก็สำคัญคือตัวเลขตรงนี้ค่ะคุณต้องคัดลอกตรงนี้ตัวเลขตรงนี้เอาไว้ใช้งานนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเปิดที่แท็บใหม่สักครั้งพิมพ์ ยู อาร์ แอล เข้าไปที่ Google Google Drive dot com แล้วก็ slash host อีกครั้งนะคะ คลิปที่เป็นการแชร์ เอ็ม พี สาม หรือว่าการแชร์รูปภาพก็จะคล้ายๆกันนะคะ เป็นการหา direct link นะคะ หรือลิงก์ที่โดยตรงที่สามารถเอาไปแชร์ได้ทันทีค่ะ ก็เสร็จแล้วก็ไปเลือกเอา ไปคัดลอกเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตัวดีตรงนี้นะคะ มาจนถึงหน้าวิว คัดลอกมา copy แล้วก็เอามาวาง ต่อจาก ยู อาร์ แอล ตรงนี้ที่เป็น host ค่ะ กด Ctrl V นะคะ แล้วก็ Enter ซะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เมื่อกี้ที่เลือกมาแล้วพร้อมที่จะเอาไปแชร์ อันนี้เป็นเอกสารที่ดิฉันจะทำเองเป็น pdf นะคะ แต่พอดีเห็นตัวหนึ่ง ไม่เอาตัวนี้ ฉันจะเลือกตัวนี้ ไฟล์นี้เป็นไฟล์ pdf ของ ของคนอื่นที่เขาแชร์บน Google Drive เราก็สามารถเอามาแชร์ได้นะคะ เพราะว่า เขาจะตั้งค่าแชร์เป็น Public ไว้อยู่แล้วนะคะ เป็นหนังสือธรรมะ เดี๋ยวนี้เขามีการแชร์ บน Google Drive ซึ่งเป็นเอกสารที่น่าอ่านทั้งนั้นเลยนะคะ ลองมาดูเอาตัวไหนวิปัสสนาเพื่อชีวิตตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นของ อ ผู้อื่นเขาแชร์ไว้นะคะ ตรงนี้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต แชร์กับคนอื่น อันนี้ที่ฉันขอเข้าไป ใช้งานด้วยร่วมกับเขานะคะ ก็ไม่ยาก คุณสามารถแชร์ผ่านตัวนี้ได้ ก็คัดลอก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะคะ เขาแชร์ไว้แล้ว แล้วก็เอามาวางแทนที่ วางไว้ก่อน ที่วางไว้ก่อนเพื่อที่จะได้คัดลอกง่ายๆ เติร์ไป อ่า Google Drive com แล้วก็ host ไปคัดลอกเอาตัวเลขเอกสารเมื่อกี้มา ตัวนี้ copy แล้วก็เอามาวางต่อจาก host Control V Enter ห้าสิบสาม หน้าเอกสารตรงนี้ เป็นเอกสารธรรมะนะคะ ดีๆทั้งนั้นเลย ใครชอบอ่านแบบนี้ฉันเนี่ยรับรองได้ว่าเป็น คลังสมบัติมหาศาล ถึงแม้ตอนนี้จะไม่ค่อยมีเวลาอ่าน แต่ก็ ก็ต้องหาเวลาว่างมานั่งอ่าน <laughs> รู้สึกว่ามัน เป็นโลกที่สงบสุขในการอ่านหนังสือ โอเคค่ะ นะนะคะ ตัวนี้เป็น direct link นะคะ ที่คุณจะเอาไปแชร์ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปแชร์ใน เว็บบล็อก <laughs> ดิฉันส่วนมากใช้งาน Blogger ก็เลยต้องพูดถึง Blogger บ่อยเหลือเกิน จะเอาไปแชร์ใน Blogger ใช่ไหม ก็มันก็จะมีโค้ดนะคะ โค้ดตัวนี้เลย เป็นโค้ด iframe เอาไปวาง นะคะ ตรงนี้จะแทนที่ด้วย direct link นะคะ เดี๋ยว ดิฉันไปเอา direct link เมื่อกี้มาก่อน ตัวเนี้ยคัดลอก แล้วก็เอามาวางในโค้ด iframe นะคะ ตัวเนี้ย โอเค ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ไปที่ Blogger เราหน่อย Blogger ถ้าคุณเขียนผ่านหน้า Blogger เลยนะคะ ก็ ไปที่บล็อกที่จะเขียน เขียนบทความใหม่ทดสอบนะคะ เป็นการทดสอบ test pdf มาที่ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์เมื่อตะกี้ เอ่อมาโอ้ขอโทษต้องอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นความกว้าง หกร้อย พี เอ็กซ์ ตรงนี้ความกว้างของเอ่อเอกสาร pdf ที่คุณจะตั้งค่าให้เล่นโชว์บนเว็บบล็อกนะคะ ตรงนี้เป็นความสูง ห้าร้อย พี เอ็กซ์ ตรงนี้ นะคะ อันนี้คุณสามารถแก้ไขให้เหมาะกับหน้าหน้าเว็บได้นะคะ ก็ คัดลอกมา copy มาเลย เอาไปวางใน Blogger โอเค อ่ะ ลองแสดงตัวอย่าง โอ้ ไม่สามารถแสดงได้ ไม่สามารถแสดงพรีวิวได้ เราก็ต้องมา เผยแพร่เลย ลองเผยแพร่ดูนะคะ มันจะแสดงผลหรือเปล่า เราค่อยลบออก ดู ดูสิ ได้ไหมเอ่ย เออมาละ test pdf ช้านิดนึงนะ เน็ตช้า วันนี้อากาศหนาวเน็ตช้าช้า <laughs> มาละวิปัสสนาชีวิตนะคะ โอเค ค่า ค่าตรงนี้ค่ะ คือค่าความกว้าง แล้วก็ความสูง คุณสามารถ ไปปรับแต่งได้นะคะ ให้เหมาะกับหน้าเว็บ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็น กรอบเพราะเอาโค้ด iframe มาวางนะคะ โอเค ก็ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการจับเอกสาร pdf ขึ้นโชว์ออนไลน์บนเว็บบล็อกของ Blogger นะคะสำหรับเว็บอื่นๆก็เช่นเดียวกันเพียงแต่นำ Direct Link ไปวาง นำโค้ดที่เหมาะสมในการวางกับ เทมเพลต หรือว่า ค่ายของ เว็บนั้นๆนะคะ ค่ะ นี่ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะโชว์เอกสาร pdf บนหน้าเว็บนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ